เอาเก็บไว้เนาะ <laughs> ได้จะคลิปก่อนกลับ
เออถ่ายโลดลูกที่นี่
<laughs> ได้สักคลิปก่อนกลับนะครับ
ความ
อันนี้ครอบครัวใหญ่นะครับเพิ่นก็เลย
ขยันมันทำมันไม่ทรยศใครหรอก
เพิ่นก็เลยดนจักหน่อยครอบครัวใหญ่
ไปซื้อเถอะเร็วๆวันนี้จะพาไปซื้อ
ซื้ออะไรพี่เปา
ซื้อโทรศัพท์ iPhone ใหม่ไง
อ๋อ
พี่เปียว
<laughs> ซื้อรถพี่สิได้มาเฮ็ดคลิปนำกัน เงินบ่อึดบ่อยากโอ้
ผัดวันอีกแล้วไหนๆก็จะซื้อผัดวันอีกแล้ว เราซื้อที่ไหนก็ได้นี่
นี่ครับ แล้วพามาชมหลังเวทีนะครับ เมื่อเราวะแม่
ครับผม
ครับสวัสดีครับผม
กันมานั่งคนจึงหัวหรอ
<laughs> เดินทางปลอดภัยครับ อ๋อเป็นคอนไวกับเก็บห่านครับผม ทุกคนอยู่ในชั่วโมงเร่งรีบนะครับ ต้องการพักผ่อนเพราะว่าเขาเดินทางไกลกันนะครับ น้องขวัญมาหับเราไปเนาะ <coughs> นี่นะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ หลังเลิก คนกะ
จมรู้ดูเปลี่ยนเพลงเตย
ว้าย
มันสูง มันสูง
เอา
เมื่อเอาเพลงนั้นใส่ซะประเทศไทยรวมด้วยสายไทย
อยู่ทั้งเวทีทำไมเป็นแบบนี้
สิลองเพลงนั่นดอก โบแดงแสลงในใจน่ะ เห็นยามไหนใจหายยามนั้น
เกิดอะไรขึ้นให้ถามเนี่ยเกิดอิหยังขึ้น
อันบนอน ฮะ แล้วไล่ลาไปนอนเนี่ย
<laughs> โอ้ยไปไปไป
ล่าสุด พี่อาจูว่าเคยถือกล่องยางฮอนนักเทือทุกมือนี้มาหันกล่องคุยกันครับทุกมือนี้
ไปไปไปเฮ้า
อุ้ยผู้ใดนั่นขาวๆนั่น
แฟนนั่นครับ เดี๋ยว มันชื่อไอ้มันชื่อไอ้มูมิ
มู
เออไอ้มูมิจะกลับบ้านด้วยกัน
พ่อครับ
ไป
พ่อไปไหนพ่อ
ชะย่างกูนมากเราไปนี่
พ่อครับ
มึงไม่ต้องทำอะไรเลยกูยกขันหมากให้มึงเลย
อะไรเขาทำอะไรกัน อย่างนั้นน่ะ
ไปเบิ่งช็อตเด็ดก่อนยังระบาด
เอาอย่าง คือเต็มนาอยู่เนาะ โอ้
ยังไง
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเด้าก็คือแม่นอา
เก็บพวกมาจันมาตั้งว่าบักหลาย
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเด้าไม่ได้
มาเศร้าเลย
โอ้
เขาอยากเล่นอะไรกันมา
แน่ยังไม่เห็นน้ำเขาอยู่
โอ้ย
แม่รักเขาอยากทำ
ปอบเอ้ย
แม่เราตกสมแนวนี้เหรอ
สิบ่ข้าวหมูกินห้ำเลยบ่
เพราะว่าเราบอกเงิน
โอ้
พลาดไปแล้วครับผม เสี้ยววินาทีมันเกิดขึ้นเร็วบักครับ ผม
เอา อุ้ยนี่แม่
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในคลิปหมดแล้ว
แม่พวกเอาไปปั่นกินเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยยังนั่น
เอาอยู่ข้างรถเจ้า
มันกระทบโลกกับว่าเสียงกินตียังไง
ของผู้ใด
นี่แม่รถคันนี้แม่รถไผอ่ะ
ไม่ใช่แก้มแก้ม เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วแล้วตกใจบางหันนี่
อ๋อ
มันกระทบโลกก็เสือกับว่าเสียงตียังไง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมันจะเลยตกใจจะเลยถิ่มมากระทบโลกไป
มันกระทบโลกก็เสือ
ไปอัดหลาดแล่นเลยน้องหันนี่
เมื่อวานนี่กูก็จนไปปาดกินจะว่ามีดกูบาดเมื่อโอ้มืดมืดมืดบาดเมื่อกูแม่
เออมืดมืดบาดมือหมดเลยบ่
มีดแม่
เออมืดบาดมีมือเลย
เมื่อนี่ กันจะไปมันยำตีเดี๋ยวไปเอาลงหมูกินแม่เอา
โอ้ยเสาร์นี้นะครับไม่ได้เสียงหัวเราะ ผมมาบ่ทันเหตุการณ์นะครับพี่ฮอดดี้เป็นหยังบุนี่
ครับผมขายดีสีแดงอย่างเดียว
<laughs> เอาละครับชย่างกุลมาถ่ายแล้วนะครับผมขออนุญาต ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเสาร์นี้ นะครับ เจอกันด้วยเสียงหัวเราะนะครับผม แล้วไปสัมผัสชย่างกุลกันนะ ก๊อกก๊อกก๊อก
มาแล้วครับ
เป็นจังได
สวัสดีครับ
ไล่สดตินั่น
แมน
โอ
ไล่ส้ดหาผมมาได้สักพักแล้ว
มาโดนเราไป
ประมาณสิบนาทีนี่แหละ
เออโอเคพอดี
ไอ้ฟุกแหละ
ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวก็มาเลยเดี๋ยวยืนอยู่นี่ล่ะ เป็นไงอาการ
เศร้าแล้วผมเศร้าแล้ว แต่ว่าผมตื่นถึงสุโมงเลย มันกังวล ผมย่านผมมันบ่ฮู้เมื่อมาหับหมู่พี่แหละ
แต่ปานนั้นก็ได้โทรอยู่
เอาอันอันโทษเนี่ยคือนอนอีกรอบหนึ่งนี่น่ะ
เอาเศร้าแล้วล่ะ
ตีสามก็ตื่นตีสี่ก็ตื่น
เออเอาเศร้าแล้วล่ะ
ไปไปไทยมันครบ
นี่ครับ คือครบแล้ว
พี่คือบ่บ้างของก่อนมื้อ
หนักอยู่มันสิเฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวเป็นหยัง นี่ ปิดคลิป